สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ รีวิวมีดครับ แต่ว่าก่อนจะรีวิวเนี่ยผมจะมีอะไรจะบอกนะครับ ก็ได้อีเมลไปที่บริษัท Spyderco นะครับในอเมริกา แล้วก็ ประมาณสักปลายเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้เขาส่งเป็นแคตตาล็อกนะครับ เป็นโบรชัวร์แคตตาล็อกเนี่ย อัปเดตล่าสุดนะครับ เป็นรีวิว7นะครับ ก็คือปัจจุบันเป็นรีวิว8แล้วล่ะมั้งนะครับ มีคูแวร์แมคคาต้าอะไรเงี้ยมาด้วยนะครับ ก็เป็นปี 2021 นะครับ ให้มาหมดเลยนะครับ ที่เป็นอัปเดตทั้งใบราคาในเว็บไซต์นะครับ MSRP นะครับ รีวิวทั้งหมดที่มีเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น hard copy มาให้นะครับ ซึ่งมันดีมาก ๆ นะครับ มี price retail price guide ก็คือเป็นราคาจำหน่ายในเว็บนะครับ ไม่สามารถที่จะมามั่วกันได้อีกแล้วนะครับ คือเว็บนู่นเว็บนี่ราคาในไทยบางคน ของมือ 3 มือ 4 มือ 2 เนี่ยเอามาขาย โคตรแพงอะ่ะ แพงกว่าของใหม่อีก แพงกว่าของร้านอีกบางที ผมว่ามันไม่เรื่องที่ไม่เข้าเรื่องนะครับ แล้วก็คนซื้อก็ซื้อกันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นแคตตาล็อกเต็มเล่มเลยนะครับ 2021 Product Guide นะครับ ซึ่งในนี้ก็คือจะมีอยู่ ก่อนหน้านี้นะครับพิมพ์มาตั้งแต่ต้นปีแล้ว แต่เขาจะออกรีวิวก็คือเป็นอัปเดตอื่นๆมาที่มันไม่มีในนี้นะครับ ก็เป็น เหมือนกับเป็นอัปเดตแคตตาล็อกย่อยๆนะครับ ซึ่งในนี้จะมีรายละเอียดหมดเลยทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สีรูปแบบนะครับ variation ขนาดน้ำหนักมิติเหล็กใบมีดอะไร หมดทุกอย่างนะครับ ยันมีดครัวมีทุกอย่างนะครับ จะไม่มีอย่างเดียวคือไอตัวที่เป็น Exclusive ให้เว็บไซต์บางเว็บนะครับ แล้วก็ Sprint Run บางอันนะครับ จะไม่มี เพราะว่าอันนั้นคือเขาไม่ได้ทำตลอด แล้วเขาก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ เขาก็เลยไม่ได้อัปเดต มียันยี่ห้อเบิร์ดนะครับ มีหมดเลยนะครับ ดีมากเลย โอเค คราวนี้เราลองมาดูรีวิวกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นมีดที่ผมยืมมานะครับฟิมี่สปาเกตตี้จากช่อง HypnotizeFS เป็นคนให้ยืมมานะครับ เป็นมีดของเธอเอง ซึ่งถ้ามีโอกาสผมก็จะซื้อไว้นะครับ ตัวนี้เป็น Spyderco Para 3 นะครับ เป็นเวอร์ชัน G10 แต่ว่าความพิเศษของตัวนี้ก็คือจะเป็นโลหะที่เป็นเปลี่ยนจาก CPM S 30V นะครับ 30V เนี่ยเป็น CPM S45VN แล้วนะครับ เป็นสีดำนะครับ GP ก็คือเป็น G10 Plain Edge ราคาจำหน่ายตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดใบสีเงินเนี่ยอยู่ที่ 3,750 หรือ 3,790 นี่แหละนะครับ ถ้าใบดำก็เป็น 3,000 เออไม่ใช่ 3,000 พูดผิด 4,790 4,000ถ้าเป็นใบดำก็จะเป็น 4,950 หรือเปล่านะครับแพงกว่าหน่อยนึง นะครับ ก็จะเป็น production แหละ แต่ตัวนี้เธอสั่งมาจากเว็บ DLT Trading นะครับ จากอเมริกา ก็ราคาประมาณนั้นเลยนะครับ ภาษีอะไรก็เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ Spyderco มีแผนที่จะอัปเกรดนะครับ โลหะของมีดนะครับ จะเปลี่ยนจาก CPM S30V เนี่ย เปลี่ยนเป็น CPM S45VN ทั้งหมดแล้วนะครับ 35VN 45VN เมื่อก่อนเคยเป็น Sprint Run บ้างเป็น Exclusive ให้เว็บบางเว็บบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ครับเขาอัพเลยนะครับ ข้ามจาก 30 เป็น 35 ข้ามไปเลยนะครับ เป็น 45 VN ไปเลยนะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้ที่รีวิว ตอนนี้ทั้ง Para 3 G10 นะครับเวอร์ชัน G10 เท่านั้นนะ ทั้งด้ามดำใบดำด้ามดำใบสีเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้าม camo นะครับ ทั้งใบดำและใบเงิน จะเปลี่ยนเป็น 45 VN ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ Para Military 2 ด้วยนะครับ ทั้ง ดำดำดำเงิน แล้วก็ camo ดำ camo เงินเนี่ย จะเปลี่ยนเป็น 45 VN ทั้งหมดแล้ว ในราคาจำหน่ายต่างประเทศเท่าเดิมนะครับ ราคาเท่าเดิมเลย ในไทยก็เท่าเดิมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ใครที่มี 30V แล้วเอามาขายราคาแพงๆนะครับ มือ 2 มือ 3 มือ 4 รวมถึงใครที่ซื้อ 30V ใหม่ในราคานี้นะครับ ผมอยากจะให้คิดก่อนว่าถ้าต้องการมีดนะครับที่รุ่นใหม่ด้วยเหล็กดีขึ้นด้วยนะครับ 45VN เนี่ยจะมีคุณสมบัติก็คือคมนานกว่า 30 กับ 35 แล้วต้านสนิมดีกว่าด้วยนะครับ ทนการกัดกร่อนมากกว่านะครับ ราคาจริงๆมันควรจะแพงกว่าแต่ Spyderco เนี่ยเอาใจเราด้วยการไม่ขึ้นราคานะครับ สมมุติว่าราคามัน 4,000 4,500 สมมุตินะ 4,500 ผมไม่รู้ว่า 4,500 หรือ 4,700 ผมจำไม่ได้แล้ว สมมุติว่า 4,500 แล้วกันอ่ะ รุ่นใหม่ก็ 4,500 เหมือนกัน ถ้าใบดำก็ราคา 4,900 สมมุติหรือว่า 4,700 รุ่นใหม่ก็ 4,700 เหมือนกัน ทั้งที่จริงๆ ใบมีดมันแพงขึ้นนะ มันดีขึ้นนะครับ 30V เนี่ยจะค่อยๆ หมดไปนะครับ เรื่อยๆ นี่มีดมือหนึ่งนะครับ ของฟิมมี่นะ ก็คือใหม่เลยอ่ะ ไม่ได้ใช้ฟิมมี่ใช้รุ่นนี้เป็นมีด ใช้งานนะครับ ก็คือเป็น 30V สีใบซาตินกับ 30V ใบ DLC นะครับ ด้ามดำทั้งคู่เลย แต่ตัวนี้เป็นอีกตัวที่เธอซื้อซ้ำมานะครับ ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสก็จะซื้อนะครับ อยากจะมีไว้เหมือนกัน เพราะว่าPara 3 G10 ผมเนี่ย ซื้อมือ 3 มาสภาพโคตรเหี้ยเลยนะครับ โคตรแบบโคตรจะโทรมเลย มันไม่ไหวจริงๆอะนะ อันนั้นคือ แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เห็นนะว่าใบมันบิ่น แล้วว่ามีปัญหาที่สกรูที่อะไรมากมายนะครับ ตอนนี้แยกร่างอยู่นะครับ ไม่สามารถจะเอามาเทียบกันให้ดูได้ นะครับ ตัวใบมีดตัวนี้อัปเกรดจาก CPM S30V เป็น CPM S45VN แล้วนะครับ แล้วก็ มี ใบมีดที่ใช้ผิวทำ Stone Wash นะครับ เป็นผิวที่ดูด้านขึ้นและดู solid ขึ้นด้วยนะครับ ไม่เหมือนใบรุ่นเดิมๆที่เป็นซาตินเงาๆ ซึ่งผมชอบ look แบบนี้มากกว่า แล้วความคมของมุมต่างๆ ก็ลดลงเยอะเลยนะครับ ไม่คมแล้วนะครับ feeling ดีมาก แล้วรู้สึกว่าเหล็กก็จะแน่นแน่นขึ้นด้วยนะครับ หนาขึ้นแน่นขึ้นด้วย นะครับ ส่วนดีไซน์ตัวนี้ก็จะเป็นซาวกับ Eric Grazer ดีไซน์นะครับ ใบแทบจะไม่มีรอยใช้งานเลย เพราะเธอไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็ เงาก็ยังแบบไม่มีรอยมืออะไรเลยนะครับ ดีมากเลย G10 เองก็จะเป็นสเกลสีดำนะครับในรุ่นนี้นะครับ รุ่นที่เป็นสเกลดำใบ DLC สีดำเนี่ยจะมีมาเร็วๆนี้แหละนะครับ ราคาก็จะแพงกว่าประมาณ 3 4 500 ได้นะครับ เพราะว่ามีการทำ DLC ที่ใบ รุ่นนี้ผลิตใน Golden Colorado อเมริกานะครับ แล้วก็สเกลก็จะเป็นลักษณะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ฮาร์ดแวร์ตัวนี้ยังเป็นสีเงินอยู่เพราะว่าใบสีซาตินเงินนะครับ หรือว่าใบสี stonewash ถ้ารุ่นใหม่ใบเป็นสี DLC สีดำเนี่ยฮาร์ดแวร์น่าจะเป็นสีดำด้วยทั้ง liner ข้างในรวมถึงพวกฮาร์ดแวร์สกรูทั้งหมดนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ สเกลผลิตด้วย G10 นะครับ ก็กันลื่นได้ดีเลยแหละ ส่วนตัวฮาร์ดแวร์ยึดก็จะเป็น Torx Key นะครับ น่าจะเป็น T6 T8 กับ T6 นะครับ รูสำหรับใส่คลิปนะครับ ใช้งานได้ทั้ง 2 ฝั่งทั้งด้านขวา ด้านซ้าย แล้วก็ด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ มี 4 ตำแหน่งเลยนะครับ ย้ายได้ ตัวนี้ติดตั้งมาเป็น right side tip up นะ ก็คือคลิปชี้ลงปลายชี้ขึ้นเวลาเก็บ ระบบล็อกตัวนี้เป็น compression lock นะครับ ใช้วิธีกดหลัง แล้วพับกลับเข้ามาแบบนี้นะครับ ใช้งานก็ใช้นิ้วโป้งแจมลงไปในรู ดันปลดล็อกแบบนี้ หรือว่าจะใช้วิธีใช้นิ้วกลางดีดนะครับ หรือว่านิ้วชี้ดีดก็ได้นะครับ ถ้าใครเปิดเร็วๆ สนุกๆ ก็แบบประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใบยังใหม่อยู่มากนะครับ เพราะว่ามันยังสังเกตดูว่ามันไม่ลงมาเลยนะครับ คือไม่ได้ใช้เลยอ่ะอันนี้นะครับ ใหม่มากๆจริงๆ ด้านหลังก็จะมีรู100 lanyard แบบ oversize นะครับ ใส่paracord ขนาด 4มิลลิเมตรได้ 2 เส้นพร้อมกันเลย แล้วก็ข้างหลังก็ stand off ก็โล่งๆนะครับทำความสะอาดง่ายใช้ลมเป่าก็เรียบร้อยนะครับ คลิปเป็นสแตนเลสเงานะครับ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ แต่เป็นอัปเดตเวอร์ชันของ Spyderco ในปี 2021 นะครับ อัพจาก S30V นะครับ ในรุ่นมาตรฐานที่เป็น G10 เนี่ย มาเป็น S45VN เลย ข้าม 35VN ไปเลย 35VN เป็น Exclusive โมเต็งเป็นอะไรไม่สนใจด้ามน้ำตาลอะไรเขาข้ามแบบอัปเกรดใบมีดให้ดีขึ้นราคาเท่าเดิม สุดยอดมากนะครับ Spyderco นะครับ ก็เป็นมีดที่น่าใช้นะครับ จับทั้งแบบ full grip 4 นิ้วนะครับ มือใหญ่ก็ขยับมาข้างหน้าอีกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนถนัดขวานะครับ ขยับมาข้างหน้า มีjimping ข้างบน มี finger choil ข้างล่าง เป็น clip point hollow full flat grind นะครับ แบบ plain edge ดีมากเลยนะครับ นี่ก็เป็น Spyderco Para 3 นะครับ G10 อัปเกรดเป็น CPM S45VN นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม ขอบคุณมาก Spaghetti Fimi Spaghetti จากช่อง HypnotizeFS นะครับ ที่ให้ยืมรีวิวนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ จัดแน่นอนนะครับตัวนี้ HEBI RAIDEN out.